ผู้บริหารเฝ้างาน คุมงาน เฮ้ย กลัวไม่มีเงินใช้หนี้แม่ เอ้ย ไม่ใช่ กลัวแม่ไม่มีเงินใช้หนี้ เฝ้าไว้ เฝ้าไว้ เดี๋ยวแม่เล่น TikTok แม่ไม่ทำงานต้องเฝ้าไว้ก่อน <laughs> แล้วมันนั่งจ้องอย่างนี้มันจะได้งานหรือ นี่แค่ลูกนะ ถ้าเป็นผัวจะขนาดไหนคิดดู ถ้าเป็นผัวจะขนาดไหนคิดดู ต้องอยู่ในสายตา คุมงานอยู่ค่ะ กลัวแม่ไม่มีเงินใช้หนี้ค่ะ ตั้งใจอยู่นะ แต่มันทำไม่ได้ไว มันต้องค่อยๆทำ <laughs> ไม่ได้ ไปนอนไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้หนี้เขา กลัวแม่แอบงีบ เอา จะไปแล้วเหรอ ง่วงนอน ว่าไงคะ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ คุยกับ FC ไปก่อนได้ไหม รีบ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ หนีกล้องค่ะ หนีกล้อง โทรศัพท์เครื่องนี้มันอัดไลฟ์สดให้แม่อ้ำด้วย แม่อ้ำมันไปลงในช่อง YouTube ด้วย เนี่ย ดีดี เนี่ยแม่อ้ำไลฟ์สดอยู่เนี่ย พอเราเสร็จแล้ว เขาอัดให้ด้วย เขาอัดคลิปให้เรียบร้อยเลย ดี แม่อ้ำตัดต่อไม่เป็น แล้วก็ขี้เกียจอัดคลิปค่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือจบแล้วเนี่ยแม่อ้ำก็เอาไปลง YouTube ได้เลย ง่ายดี โอ้ยลุงพูดถึงหวยเขาไม่เล่นหวยไปเลยเห็นไหม อย่าพูดถึงหวย ชิเขาไม่เล่นหวย ไปอัดลาดเลย คุณ ไปจ้อย เขาบอกบ้านเลขที่แม่อ้ำสวย หวยจะออกบ้านเลขที่นี่แหละ มีบ้านเลขที่เก่าด้วยนะ ให้ดูบ้านเลขที่เก่า
มากเด็ดโอ้มือตื้อๆเห็นปะ เห็น 34/71 ปะ บ้านเลขที่ใหม่ 53 อันนั้นเป็นเลขเก่าเนี่ย 34/71
แต่แม่อ้ำไม่เล่นนะ ชี้ไปแล้วชี้ไปแล้วลุงนั่นแหละ ถามหวย ไปนอนเลย